พี่รู้พี่มันผิดเปิด6ดาราชายเคยมีข่าวนอกใจคบซ้อนนานหลายปี ความซื่อสัตย์ในชีวิตคู่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก แต่ครั้งหนึ่งเหล่าดาราชายก็เคยมีข่าวรักๆร้าวๆที่เกิดจากสาเหตุของการคบซ้อนและนอกใจ จนทำให้ต้องจบความสัมพันธ์กับคนรักลง งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยจ้า อันดับ 6 ตั้มเดอะสตาร์ 10 นักร้องจากเวทีดัง ที่ครั้งหนึ่งก็ได้มีข่าวลือหนาหูออกมาว่าเจ้าตัวนั้นทิ้งลูกเมียไปคบหากับพริตตี้สาวรายหนึ่ง จนเรื่องเริ่มกระจ่างขึ้นเมื่อสาวตุ๊กตุ่นอดีตภรรยาของเจ้าตัวออกมาตัดพ้อพร้อมบอกว่าตนจะเป็นแม่ที่เข้มแข็ง หนุ่มตั้มจึงได้ออกมาให้สัมภาษณ์และยอมรับแบบตรงๆ ว่าตนนั้นเป็นคนผิดเอง และทำอย่างที่เป็นข่าวจริง โดยบอกเหตุผลว่าเป็นเพราะรักของตนนั้นจืดจางอยู่ฝ่ายเดียว และขอโทษแฟนๆและสังคมที่ทำให้ต้องผิดหวัง อันดับ 5 ปีเตอร์คอปไดเลนดัน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สะท้านไปทั้งวงการ เมื่อปี 58 หลังจากที่สาวพลอย อดีตภรรยาของหนุ่มปีเตอร์ ได้ออกมาประกาศตามหาสามีจนเป็นเรื่องราวใหญ่โต เพราะหนุ่มปีเตอร์ไม่ยอมกลับบ้านสักที จนมีข่าวลือว่าเจ้าตัวนั้นคบซ้อน จนทำให้สาวๆเหล่านั้นต้องออกมาชี้แจงว่าเธอไม่ได้เป็นแฟนใหม่ของหนุ่มปีเตอร์แต่อย่างใด แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้เรื่องราวของทั้งคู่ยืดเยื้อมานานถึง 2 ปี ก่อนจะตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันในที่สุดนั่นเอง อันดับ 4 แอมมี่ชัยอมร นักร้องหนุ่มที่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาสาวอย่างไอด้าไอราดา หลังจากที่มีประเด็นร้อนฉาขึ้นบนโลกโซเชียล หลังจากที่สาวไอด้าได้โพสต์รูปยกทรงตัวหนึ่ง ลงในอินสตาแกรมพร้อมแท็กไปยัง IG ของเจ้าของ จนแฟนๆ ต่างพากันไปถล่ม IG ดังกล่าว จนต้องตั้ง private ไว้ ก่อนที่ต่อมาหนุ่มแอมมี่และภรรยาสาวก็ได้ประกาศหย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อย โดยแอมมี่ก็ยอมรับแต่โดยดีว่าเป็นตนเองที่นอกใจและทำให้รักครั้งนี้พังนั่นเอง อันดับ 3 บ๊วยเชษฐวุฒิที่ตกเป็นประเด็นร้อนในเวลานั้นสำหรับครอบครัวของหนุ่มบ๊วยกับตุ๊กชนกวนันท์อดีตภรรยา เมื่อมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นแอบนอกใจภรรยาสาว โดยการแอบคบหากับไฮโซสาวรายหนึ่ง และขอหย่ากับภรรยาเมื่อคลอดลูกคนที่ 2 ได้เพียง 20 วันเท่านั้น โดยหนุ่มบ๊วยได้ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องเตียงหักครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่ 3 แต่เป็นเพราะปัญหาเดิมๆที่แก้ไขไม่ได้มานาน จึงจำเป็นจะต้องจบความสัมพันธ์และเลิกลากันไปในที่สุด อันดับ 2 บอลเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดังที่ได้ออกมาประกาศแต่งงานกับสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นอย่างสาวยูริ งานนี้ทำเอาภรรยาสาวตัวจริง ได้ออกมาเปิดปากว่าจะแต่งได้อย่างไร เพราะตนกับหนุ่มบอลยังไม่ได้เลิกรากัน จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอยู่ในพักหนึ่ง แต่ตอนหลังหนุ่มบอลก็ได้ออกมาประกาศว่าได้เลิกรากับภรรยาสาวที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 15 ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันดับ 1 ป๊อปปองกูล นักร้องหนุ่มที่กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่มีภาพของเจ้าตัวแต่งงานกับอาจารย์สาวอย่างสาวปา จนชาวโซเชียลนั้นสงสัยกันว่าทำไมจึงไม่ใช่แฟนสาวที่เจ้าตัวคบหาด้วยอย่างสาวโบ และหลังจากที่ถูกคำถามถาโถมเข้ามาอย่างมากมาย เจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าเป็นคนคบซ้อนกับสาวโบนานถึง 10 ปี โดยที่สาวโบนั้นไม่รับรู้มาก่อน จนสุดท้ายความสัมพันธ์ของหนุ่มป๊อปกับสาวโบต้องยุติลงเพื่อจบปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเอง